ผมก็ตำบอก
ข่อยว่าตำ
โอ้ นี่
ไม่ว่าข่อยจะผ่านเป็นด้วยดิ
ไม่กินหลากหลาย
มันก็ต้องกลมๆแบบเอาแนวนอนไปเลย กลมสิบ่มีหม่องวางอืม
โอ้เนาะแมนอยู่
นั่นสิบ่มีหม่องวางข่อยข้างๆมันก็ทิ้ง
มากินเด้อ
อ๋อกิน มาเด้อผู้ใดก็ได้
มาเด้อไผก็ได้อ้อ
ขอกินก่อนดิ
มา
อันนี้เป็นแมง
แมงอะไรคะคุณอาเขาเรียกแมงอะไรคะ
แมงอีหลีดมันไม่ตาย มันเย็นจะ
แมง แมงอะไรนะแมงอีด
แมงอีหลีด <laughs> บ้านเจ้าเอิ้นหยังพี่
จิ้งหรีดไม่ใช่เหรอ
อืมของบ้านข่อยเอิ้นอีหลีด อืมเป็นแทบเป็นแทบ
น่ากินมากเลย
เดี๋ยวบอกเราไปพี่ เอาให้ซอให้ให้ซอโซโซโซ มีสีอย่างงามเลยว่ะ
อืม
อย่างข้างผีดีกว่าเสียงมันไม่ค่อย เห็นหนา
สวยหลายกลุ่มคนสาว
เออ กินเงินกินข้าว
มาพี่เงิน
กินด้วยกันเร็ว กินก่อนค่อยลงไป
อืม
เอินไปพิยา
พี่นั่งนี่วันเถอะ
พี่ยาเกินไป
ฮะ
พี่นั่งนี่
เรื่องที่น้องเหี่ยว
เออแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดงานเนาะเฮาก็กินหมดแล้ว
จะมองเลยเนี่ย
มันจะโมง
เที่ยงแล้ว
ว้าย มา
มามา
มาเด้อพี่กินข้าว
มาเฮ็ด มันเที่ยงหรอบอก
พี่หน่อยเรายังอยากดูในโทรศัพท์คุณ
นี่นี่คนเลี้ยงคนเลี้ยง
อยู่ในโทรศัพท์คุณนะ
นี่ครับคนเลี้ยงครับผม
กลับไปอีก
แม่งไปกลับไป
เอ่อเขาเด้อ
สินั่งข้างในนะพี่จำมา
โดนี่เอาอามดิ
อามกันยับไปอีกตัว
เอาเอา
นั่งที่คนพอดีแม่โอ้ยนาน
พี่เหลี่ยมตาไหม
โสดตลอด มิแต่เฮีย ไม่ฟังหาก็นั่งอย่างก็ได้หรอก
แล้ว
เหลี่ยมตา
มันเหลี่ยมมิลีพี่ไปนั่งแต่ว่าหันซื้อ
ตอบให้แล้วนะ
เหลี่ยมตามม่วงๆเลย
เขาก็แยกไว้ชุดนึง
เจ็บปอกเจ้ากับมาพี่เปียงพี่
ป๊อปปี้มาทำพี่แม่พี่มานั่งที่เออ
เออ เจ้ามาถือมองเลยเจ้าอ่ะ
แยกไว้ อืม ใช่ อัน ตั้งหมูจะโตว่าสิไปอ่ะนอนกาฬสินธุ์
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
หืม
ตั้งหมูจะโตว่าสิไปนอนกาฬสินธุ์บู
พี่สิไปอัน
เพิ่นเพิ่นจ้างอันนั้นหมดเลยแม่
พี่สิไปอันมุกก้อนเราพี่
จ้างแม่ครัว
นี่
สิกลับพี่ขากลับบ้านมาพร้อมแม่มันพร้อมอะไรกว่า
อืม บ่ เนาะ
จะบอกเขากินหลายตัวใช่ปะ
วันเสาร์
ตกลงโฮมโฮมมันเช้าเตะ
น้องมาวันเสาร์ไป
โฮมมันเช้าเตะ
เออเพราะมันเสาร์ถอดวัน
ถ้าโฮมมันเช้าก็แสดงว่าพี่ต้องไปแวะเจ้าก้อนพอไปกาฬสินธุ์ก็ไปมุก
เออ อืม มูกับแต่งงานแต่
ตกมาข้างหลังวะ
เขาไปนอนน้ำลูกคือแหละตะกี้เขาใจว่าโฮมสิบสองแต่ที่ไปนอนน้ำลูกแล้วกลับมาโฮมบ้านน้องพานกันเลยบอกว่า
แล้วคนออกมา อืม แล้วก็ห้วยมาบ้าน
อันนี้โฮมบ้านพี่เป้
ไม่ไม่ค่อยเห็น
โฮมคุณแล้วก็มาบ้านพี่เอง
โอ้
พี่ป้าไปไหน
ไปไหนอะลงไป
ลงข้างล่างของปลามันจอยลงแบบผักเลย
ดีเลยป่ะ
อืม
ปล่อยอ่ะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นด้วยเนี่ย
แซ่บ ว่าจะติพี่
อ้วนปะ เอามีบอกว่าซื้อหลาย
น้ำจิ้มมันหลายเนาะ
เสร็จอายุ อืมขวดก็ดี
หนาโรงงาน หน่าไข่เจียว
บอก
เอาแบงไปหาแล้วแม่เอาเอาจะใช่ดอย
เอา เอานะ นี่นี่เอาเส้นนี้ก็ได้นี่พี่ย่างหนูมานี่
อีดิอีดิไม่ใครความ
อืมนั่นแหละ เอากินก่อนกัน
เจ๊
มากินข้าวพี่เก๋ ส้มตำ
ไปไหนอ่ะ
ส้มตำปลาเผา
มาเด้อบัดนี้
เขาออถามอย่างเป็นวานเราทำสัญญาหรือยังอย่างเนี้ย
แต่
เออ
เดี๋ยวคนติดตามหลายนะก็คือคนติดตามหลาย
อย่าพูดตอนนี้
อันนี้นะครับ อันนี้คือ
อันนี้คือผู้เลี้ยง
เอ่อผู้เลี้ยงจำ
แต่มันไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ
ทานเจียว
แล้วก็ผู้ถูกหวยด้วยมืดอืออยู่
อืม
ต่อมาทางพี่ยาบอกพี่ยาไทยมาทางผีแล้วจะบอก
<laughs>
เออแกง
เอาพี่พัด
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆไปทุกงวดทุกงวดแล้วก็กลับมาเรียนทุกข่อยทุกงวดเด้
ได้เลย
อ
เอาไว้เป็นเด็กเด็กน้ำจิ้มเดียวแหม่มาแม่ติ
เอามาตั้งไปทางนี้เลย
ว่าเบิกจิ้มเดียวแหม่
เอานี่ให้เบิ้งนี่เบิ้งบอกกี่กินเพิ่นเธอนี่
หลาย
เบิกไข่กินเลยเหรอ
เบิ้งข่อยกินกันได้หรอ
ก็ไม่เห็นลงจิ้มเดียว
ก็ลงอยู่แต่มันกับบ่มีอย่างลงนะถูช่วงช่วงนี้พี่ยากพี่วีมากินข้าว
บ่ได้กินน้ำเลย
อ๋อจะไปหาเธอเจ็ด
เอา มา
โชคดีค่ะน้องน้องพัดเนาะ
ไปหยัง
ผู้ใดผู้อยู่งาน
อยู่โรงเรียนติดหัวจิกบาล
อันสิกลับบ้าน อันนี้ตั้งกล้องอย่างนี้อัดไป
น้องพัด เจ้าเว้ากับแล้ว
เอาเจ้า
พี่ออนแต่
อายุ
อาร์มอภิสิทธิ์กินข้าวครับ
เบ้าอยู่ถามแล้วให้แน่
มากินข้าวอ๋อน้องพัดเพิ่นมาเที่ยง
เอาเอามาแบบมีไปกินบ่
ถามเรื่องรถ
เอาเลยเอาเลย
เพิ่นจะถามเรื่องรถเหมาเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเพิ่นเด้อ
น้องพัดได้จักใบนี่
คุยได้อยู่เนาะจ้ะ
พันใจหก
จะไม่ถือร้ายเลยพี่
พี่โปะได้อีกเนาะ
พี่ออนวันที่สิบเอ็ดอันพี่โอเลระหว่างบ่
มาน้องว่ามา
วันเสาร์
น้องวีมากินก้อนเนี่ย
พัดพัดจองเหมาเด้อไปกาฬสินธุ์
นี่แล้วกินมากบางไร
อืม คือให้ใช้ขี้เหนียว
อืมเอา เอาเอาเอา
เดี๋ยวเจ๊ปอกกิน
เจ้าซื้อเหนียว โอ้จะได้แบบถามราคาอย่างสิเนาะ อืมอืมพี่ออนช่วงเขา inbox ให้พัดก็ได้ จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
นี่ก็
ไปนอน
ตับข้าวโพดแซ่บๆคุณแม่
ผู้ใดน้อยนี่เนาะเพิ่นว่า
กินไม่ได้
เป็นหยังครับ
เย่
นี่แม่ปลานี่แม่
เราเพจแล้วแสบท้องแล้วกิน
อันนี้ผู้ใดเนี่ยมัน
อีดีดนะอีดีด
มานี่เอาแล้วค่ะที่เหลือ
นี่เด็กที่เรียน
เอาช้อนมาให้ดี
เอา
มีคนกินน้ำข่อยบ่บุ เราโนกเอาเอามา
เย่
ที่ผม
สั่งอยู่
พอแล้วพอแล้ว
ก็ไม่นั่งกินนี่เลย
บ่ข่อยไม่ข่อยไม่โมอยู่หันอยู่
แม่ก็มานั่งหลาย อ๋อ
บ่แม่นเบิ่นหยังลงไปเบิดแล้วดิ
เจ้าเห็นคนงานหนีเหรอ แจ้งแล้ว เห็นคนล่างรวยๆไป
พี่กินปลาป่ะพี่นี่ดี
อืม
บ่แม่นทำพี่พัดไม่ทำเจ้าไม่ทำเจ้าหรอกพี่
อ่ะ
พี่พาจะแบบจอซื้อหน้ารถ
อืม
อืมพี่หน่อยคือเสื้อยากแต่เนาะเนี่ยเนาะ
อืม
ไป พี่น้อย
ใคร มือ เตี้ยเป็นเรื่องปกติช่วงปิ่มเนาะก็ปกติว่านี่กันแล้ว ส่วนมากแล้วสินางกินอยู่ทางไหน
แม่พี่โนกอยู่ใส่ล่ะ กินก่อนเลยปะ
แซ่บป่ะพี่
อืม อันนี้ก็ไปเปิดหนาซะกอง
อืม
เอามาเด้อพี่เด้อกินอิ่มก่อนเด้อ
จับ
อิ่มก่อนไปนอนก่อนเด้อ
คือกับเงือกหัวไปสั่น
ข่อยก็รอเถอะวะ
เอาใส่ไปทั้งนั้นไปหามมืด
พูนไปตั้งอยู่ของเจ้าของพุ่นไม่เห็นแต่เจ้าของกินพุ่น
ก็เห็นแต่ข่อยเด้อแต่ว่าเอา
แมน
อืม
เสียงคุ้มเจ้าซื่อ
อืม
เป็นสั้นๆแต่ อืมเป็นปิเลต
แฮปปี้บ่ยังพักด้วย
อื